1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก สวัสดีค่ะคุณหมอธเนศค่ะ
สวัสดีครับคุณณัฐดาครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นคงต้องให้คุณหมอเล่าให้ฟังถึงเรื่องของโรคหลอดเลือดแดงอุดตันที่ขาต้องบอกว่ามันจะเป็นส่วนไหนของขาที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการแบบนี้ได้ค่ะ
อ๋อเป็นได้ตลอดหมดเลยครับทั้งตลอดขาเลย
อ๋อตลอดเลยทั้งท่อนขาอื
ครับใช่ครับจริงๆมันเรื่องเดียวกันหมดนะฮะหลอดเลือดแดงเนี่ย
มค่ะ ค่ะ อืม
เส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองเส้นเลือดแขนขามันก็เป็นเรื่องหลอดเลือดของหลอดเลือดแดงทั้งหมดเลยแต่คราวนี้เนี่ยอาการขาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นภัยเงียบอะฮะเพราะว่ามันจะไม่ได้ออกอาการอะไรชัดเจนมากพอมารู้อีกทีหนึ่งก็อาจจะเป็นเยอะแล้วอะไรเงี้ย
อืม แล้วคือที่ คือปกติเราก็คือถ้าจะได้ยินว่าถ้าเผื่อเป็นอาการลักษณะหลอดเลือดอุดตันเนี่ยเราก็จะได้ยินว่าเป็นในส่วนอื่นของร่างกายอย่างหัวใจหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คงจะได้ยินกันบ่อยแต่ว่าในส่วนของขาอย่างที่คุณหมอบอกว่าคือมันเป็นภัยเงียบเนี่ยแปลว่าเราจะไม่รู้เลยจนกระทั่งมีอาการรุนแรงแล้วเหรอคะ
ครับบางทีคือมันมีอาการนะฮะแต่เพียงแต่ว่าเรามักจะคิดว่าเป็นแบบเราอาจจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเฉยๆหรือว่าอากาศมันอากาศเย็นมั้งขาเราเลยรู้สึกเย็นๆอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
มันก็ทำให้เรามองข้ามไปพอมารู้อีกทีนึงมันเกิดอาการปวดที่รุนแรงมากแล้วก็คือเส้นเลือดอุดตันที่มากแล้ว
อื
มันก็ทำการรักษาก็ทำการรักษาได้ยากมากขึ้นครับ
ม ค่ะถ้างั้นคงต้องเรียนให้คุณหมอช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามันจะมีอาการบ่งชี้อะไรมาก่อนหน้านั้นบ้างไหมเผื่อว่าจะได้ระวังหรือว่าดูแลตัวเองได้มากขึ้นนะคะ
ครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงนะฮะว่า
ค่ะค่ะ
ใครบ้างที่ถือว่าเป็นคนที่บุคคลที่เสี่ยงต่อการที่จะเป็นหลอดเลือด
ค่ะ
อุดเพราะถ้าอุดตันไปปุ๊บมันก็รุนแรงจนถึงอาจจะต้องถึงกับการเป็นทุพพลภาพตามมาได้นะครับ
โอ้ค่ะค่ะอืม
ความเสี่ยงที่จะเกิดได้ก็ หนึ่งก็อายุขัยแล้วนะฮะตามธรรมดาเพราะมันเป็นโรคความเสื่อมของหลอดเลือดนะครับ
อืม เส้นเลือดอ่ะหลอดเลือดค่ะ
แต่ทีนี้เราคงไปหยุดอายุไม่ได้นะให้เราเป็นเด็กอยู่ตลอดกาลก็คงเป็นไปไม่ได้
แล้วเราก็ต้องบอกว่าเราใช้ เส้นเลือดชุดนี้มาหลอดเลือดชุดนี้มาตลอดทั้งร่างกายเนี่ยก็ใช้งานมาตลอด24ชั่วโมงด้วยอืมนะคะ
ครับครับทีนี้ก็มาดูถึงปัจจัยเสี่ยงอื่นๆนะฮะ ที่เราพอจะดูพอจะควบคุมได้นะฮะก็มีเรื่อง
ค่ะ
ที่บ่อยๆมากๆเลยเนี่ยมากๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องเบาหวาน
ค่ะ
ครับสูบบุหรี่
อืม
สองตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่รุนแรงมากสำหรับคนที่ เป็นเบาหวานนะฮะแล้วก็ที่สูบนะครับก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นนอกจากนี้ก็จะมีพวกความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหลักๆครับแต่หลักๆเลยที่มากๆเลยเนี่ยของคนไทยเองเนี่ยก็คือเบาหวาน
อืม ค่ะ
ฮะส่วนบุหรี่ก็มีผลนะโดยเฉพาะพวกอย่างต่างประเทศนี่ก็จะเยอะแยะมากๆเลยในเรื่องของบุหรี่
อืมค่ะ
ของบ้านเราก็ไม่ถือว่าอยู่ในอันดับที่สูงอยู่เหมือนกันครับ
แล้วอย่างเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือการดื่มสุรานี่ความเสี่ยงจะน้อยกว่าบุหรี่เหรอคะคุณหมอ
ครับสำหรับเรื่องหลอดเลือดตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวโดยตรงนะครับ
อืม
แต่ว่าหลักๆก็คือเบาหวานกับบุหรี่ทีนี้ถ้าหากว่ามีปัจจัยเสี่ยงแล้วเนี่ยแล้วมีอาการที่เป็นอาการ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็น่าจะต้องไปตรวจเช็คก่อนนะครับ
อืมก็คือเรียกว่าถ้าเผื่อว่าเข้าข่ายที่คุณหมอบอกเป็นปัจจัยเสี่ยงคือด้วยอายุด้วยเบาหวานด้วย
ครับอาการก็
คือคณะทั้งครบเลย <laughs> เบาหวานความดันไขมันเนี่ยแล้วรวมว่าต้องสูบบุหรี่ด้วยนี่อันนี้เรียกว่าต้องเรียก
โอ้ยิ่งเสี่ยงมากๆเลย
ตรวจตลอดเลยใช่ไหมคะอืม
ครับเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเองเนี่ยก็มีการรณรงค์มากขึ้นนะครับกว่าสมัยแต่ก่อนเพราะสมัยก่อน
ค่ะ
เราไม่จะห่วงแต่เรื่องหัวใจเรื่องสมองเพราะว่าพอเป็นทีก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือไม่ก็ขาดเลือดก็ปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ยนะครับขาเราก็ไม่ค่อยได้ดูแต่เดี๋ยวนี้จะเห็นว่ามีการโฆษณาของในส่วนของเอกชนหรืออะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นจากการตรวจเช็ค
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
คือวิวัฒนาการมันก็เยอะมากขึ้นในการที่จะตรวจเช็คหลอดเลือด
คือถ้าเราตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปีคือการตรวจร่างกายประจำปีตาม list ที่ต้อง check up เนี่ยค่ะคุณหมอคะนี่คือสิ่งที่จะบ่งชี้ได้ใช่ไหมคะคือไม่เราไม่ต้องไปประมาณว่าตรวจเฉพาะขาหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ต้องเช็คครับเพราะว่าโปรแกรมการตรวจร่างกายของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ ไม่เหมือนกันอ่า
ครับบางที่อาจจะมีเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องถามดูว่าเรามีในโปรแกรมการตรวจสุขภาพของปีมีการตรวจขาด้วยไหมโดยเฉพาะที่เนี่ยผมมีความเสี่ยงอยู่นะผมเป็นเบาหวานผมเป็นความดัน
ค่ะ
อย่างเงี้ยหรือว่าผมมีการสูบบุหรี่อยู่บ้านเนี่ยก็น่าจะต้องตรวจเช็คดูจะดีกว่านะครับ
อืม แล้วทีนี้ถ้าจะไปเป็นที่ขาเนี่ยค่ะมันจะส่งผลคืออาการอย่างที่เมื่อกี้ตอนต้นคุณหมอบอกว่าอาจจะมีเรื่องของอาการชา อาการชาเหล่านี้เนี่ยมันจะต่างหรืออาการปวดเมื่อยหรือมันเป็นยังไงคะคุณหมอ
ครับ ก็จะเป็นอาการชาปวดเมื่อยเนี่ยแหละครับอย่างที่คุณ
ค่ะ
ได้บอกนะครับ
ค่ะ
ก็ ส่วนมากอาการที่จะชี้ได้ชัดๆเลยเนี่ยก็คือว่าพอเวลาเดินแล้วเกิดอาการปวดบริเวณที่น่องนะครับหรือว่าที่ขาท่อนล่าง
ค่ะ อืม
เพราะว่าเวลาเกิดการเดินนี่มันเกิดเอ็กซ์ไซส์นะมันมีการออกซิเจนนะฮะแล้วมีการ
ค่ะ ค่ะ
เสียทีนี้เวลาเส้นเลือดมันลงไปเลี้ยงได้ไม่ดีที่ไกลๆเนี่ยไกลที่สุดเนี่ยของร่างกายที่ห่างจากหัวใจที่สุดก็คือขาใช่ไหมฮะ
อ๋อแล้วเวลาเราเดินเราก็เหมือนกับว่าไปตามนมแรงโน้มถ่วงอะไรอย่างนี้มันก็จะอยู่ล่างสุดอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะคุณหมอ
อะไรของทุนนี่อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะแต่ว่าคือตามธรรมชาตินะถ้ายิ่งที่ไกลๆแหล่งปั๊มเนี่ย
อ่า ค่ะ
ใจมันก็ยิ่งอาการก็จะยิ่งขาดน้ำขาดเลือดเนี่ยขาดได้มาก
อื ม ค่ะค่ะ
งั้นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นขาทำไมไม่เป็นแขนขาจะออกอาการก่อน
อืม ค่ะ
ก็จะมีอาการปวดน่องนะฮะแล้วก็บางทีก็จะถ้ามากถึง
อ๋อ
ขึ้นเนี่ยก็คืออาจจะถึงกับขาเย็นเลยหรือว่าเป็นแผลเรื้อรังที่ขาไม่หายเพราะว่าเลือดมันลงไปเลี้ยงไม่ดี
โอ้ อ๋ออันนี้ก็ดูได้สังเกตได้ ถ้าเป็นแผลไม่หายนี่บางคนจะนึกถึงเบาหวานเป็นอันดับต้นใช่ไหมคุณหมอ
ใช่แต่อันนี้เนี่ยบางทีเนี่ยโอ้เรื่อง แบบไม่ได้คำนึงถึงนะครับไปมัวแต่คุมเบาหวานซึ่งบางทีเป็นปัญหาเรื่องหลอดเลือดเองต่างหาก เบาหวานพาให้หลอดเลือดเสียไปแล้วเลยทำให้เลือดมันลงไปได้ไม่ดีมันอุดตันครับ
อืม อ๋อค่ะค่ะ
แต่ทีนี้อาการที่จะเป็นชัดๆเลยก็คือว่าพอหลังถ้าเกิดมีอาการปวดน่องพอเรานั่งพักแล้วดีขึ้นเราออกไปเดินต่อ
ค่ะ
แต่เดินได้นิดเดียวก็ปวดอีก
อืม
อันนี้จะค่อนข้างชัดเลยว่าน่าจะเป็นอาการของเส้นเลือดแดงอุดตันครับ
แล้วคือปวดขนาดไหนคะคุณหมอคือหมายถึงว่าบางทีเนี่ยเราเดินมากอาการปวดน่องปวดขาเนี่ยก็คือยิ่งผู้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะเกิดได้อยู่แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าปวดน่องแบบเนี้ย
เรื้อรัง
ชักจะไม่ดีละไม่ใช่แค่ว่า ล้ามาจากเรื่องของการเดินเยอะแล้ว
ครับก็จะเป็นคล้ายๆอย่างที่เมื่อกี้บอกไปคือปวดปุ๊บแล้วปวดที่บริเวณน่องนะฮะแล้วก็พอนั่งพักแล้วดีขึ้นแต่พอไปออกเดินอีกปุ๊บก็แป๊บเดียวปวดละ
ค่ะ ค่ะ อื
นั่งพักนิดนึงก็ดีขึ้นมันเหมือนเดินได้สั้นลงสั้นลงเรื่อยๆตามลำดับเนี่ยฮะอาการปวดมากจนไม่ไหว
ม อ๋อ โอ
อันนี้เป็นอันนึงนะเรื่องของปวดเรื่องของชาเรื่องของเป็นแผล
้ ค่ะค่ะอืม
ครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างว่าเนี่ยก็ควรจะต้องไปตรวจเช็คแล้วในโรงพยาบาลใกล้ๆที่มีศักยภาพพอที่จะสามารถที่จะตรวจเรื่องหลอดเลือดขาได้ครับ
อืมค่ะซึ่งเวลาอาการที่เกิดเนี่ยค่ะคุณหมอคือไม่จำเป็นใช่ไหมคะว่าจะต้องเกิดขาซ้ายขาขวาพร้อมกันคือจะไม่ได้เป็นว่าเป็นทีเดียวพร้อมกันทั้งคู่อะไรอย่างนี้
ไม่ครับไม่จำเป็น
ไม่ใช่ไหมคะอื
แล้วแต่ว่าความรุนแรงของแต่ละข้างมันอาจจะไม่เท่ากันครับ
ม อื
ก็จะเกิดอาการข้างที่เป็นมากก่อนได้ครับ
ม ค่ะ
หรือจะเป็นสองข้างพร้อมกันก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ
โอ้ค่ะทีนี้พอเจอแล้วค่ะคุณหมอเรียนถามคุณหมอว่าโดยปกติแล้วเนี่ยทุกวันนี้เรามีทางเลือกในเรื่องของการรักษาอาการหลอดเลือดแดงอุดตันที่ขาเนี่ยอย่างไรบ้างคะ
อ๋อครับก็หลักๆเลยนะฮะก็มี กินยาก่อนล่ะนะครับนะเพราะว่ามันก็ง่ายแล้วก็ไม่
อ่าค่ะ
มันสะดวกกว่านะครับกับการที่จะต้องไปผ่าตัด
อืม ผ่าตัดอ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นยาและยาทุกอย่างเนี่ยมันวิวัฒนาการขึ้นมาอย่างมากกว่าสมัยเมื่อ5 ปี 10 ปีก่อนหน้านี้มากๆแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็มียาถ้ายาไม่ไหวก็อาจจะต้องมาพิจารณาดูกันอีกทีว่าการอุดตันมันเป็นไงรุนแรงมากไหมถ้ารุนแรงมากก็อาจจะต้องพิจารณาเป็นการผ่าตัดหรือไม่เป็นการเจาะ
อืม อื
บอลลูนเหมือนกันฮะในหลอดเลือดต่างๆของร่างกายก็สามารถทำได้คล้ายๆกันก็คือ
ม
เจาะบอลลูน ตรงบริเวณที่ตีบที่มีการอุดตัน
ค่ะ
หรือถ้าตันแบบขนาดที่ว่าบอลลูนแล้วก็ยังขยายไม่ได้ก็จะต้องคาสเตนต์ครับ
อ๋อค่ะค่ะซึ่งอันนี้ก็คือเรียกว่าความรุนแรงของแต่ละอาการของแต่ละคนนั้นก็แน่นอนว่าจะแตกต่างกันไปใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับใช่ขึ้นกับว่าอุดตันมากน้อยกี่เส้นแล้วก็ระยะทางความยาวของการอุดตันยาวมากน้อยแค่ไหน
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่เป็นด้วยว่าตำแหน่งของการอุดตันมันเป็นใต้เข่าหรือว่าเหนือเข่าหรือว่าเป็นของที่ปลายขาที่เท้านะครับปัจจุบันแล้วเนี่ยโหการรักษาวิวัฒนาการเป็นอย่างมากเลยฮะในช่วง10 ปี
อ๋อ ค่ะ เพียงแต่ว่าขอให้ตรวจเจอเถอะใช่ไหมคะคือขอให้ตรวจเจอแต่เนิ่นๆอันนี้ที่คุณหมอต้องขอบพระคุณคุณหมอที่นำเรื่องนี้มาพูดคุยกันแล้วทีนี้คุณหมอถ้าเผื่อว่าสำหรับบางคนที่มีอาการแล้วก็ไม่รู้ตัวจนกระทั่งถึงขนาดว่าเป็นเยอะๆเนี่ยเวลาอาการที่เรียกว่าเป็นเข้าขั้นหนักแล้วแล้วไปถึงคุณหมอเนี่ยค่ะมันจะถึงขนาดไหนคะขนาดว่าเดินไม่ได้เลยหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับ ใช่ปวดทรมานมากเลยครับพวกนี้
อ๋อ
ปวดบางทีอยู่เฉยๆอยู่นั่งเฉยๆเนี่ยฮะหรือว่านอนเฉยๆก็ปวดแล้วกุมลงมากุมขาเลย
อ๋อ
ไม่ไหวมันปวดทรมานมากๆนะครับอย่างนี้ครับผมเคยเจอคนไข้ก็เป็นถึงขนาดเป็นแผลเรื้อรังมาตั้ง
ค่ะ อืม
หลายปีอะฮะไม่ยอมหายพอมาตรวจเช็คว่าเป็นอ้าวปุ๊บเรามารักษาปุ๊บก็เดือน2เดือนก็สามารถที่จะแผลหายดีขึ้นตามลำดับจนแผลหายขาดได้เลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับแล้วก็คราวนี้หลังจากนั้นก็คือเป็นเรื่องของการปรับพฤติกรรมในการ ดูแลสุขภาพแล้วครับ
อืมค่ะทีนี้อย่างหลอดเลือดแดงอุดตันอย่างที่มักจะได้ยินอย่างทางหัวใจอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลว่าถ้าเกิดอาจจะเกิดทำให้เกิดเหมือนกับหัวใจวายหรืออะไรอย่างนั้นไปแล้วอย่างที่ขาเนี่ยค่ะอันนี้มันก็คือทำให้การหมุนเวียน โลหิตในร่างกายเนี่ยผิดปกติไปมันจะนำไปสู่อาการอะไรที่เรียกว่าหนักที่สุดหรือว่าเลวร้ายที่สุดของอาการลักษณะนี้ค่ะ
ถูกต้องเลยฮะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยคือการขาดเลือดนะฮะ
อ๋อ
มันเป็นอาการลักษณะเดียวกันกับการขาดเลือดพอขาดเลือดปุ๊บเซลล์ต่างๆก็ตาย
อืม ค่ะ
ครับนอกจากจะปวดสุดแสนทรมานแล้วก็คือ ขาก็จะตายด้วยก็คือขาดำปี๋เลยนะครับ
อืม
แล้วจนสุดท้ายก็ไม่ไหวก็ต้องตัดขา คราวนี้เวลาการปวดเนี่ยมันเกิดการปวดบางทีมันอาจส่งผลไปอื่นๆตามมาด้วยพอปวดทรมานมากก็อาจจะทำให้อาการอื่นๆที่
อืม ค่ะ
มันสเตรสมันก็จะเยอะขึ้นอาจจะทำให้หัวใจขาดเลือดรุนแรงมากขึ้นถ้าหากว่ามีซ่อนอยู่ข้างใน
อ๋อ
อันนี้แต่จริงๆบางคนเนี่ยเขาบอกว่ายอมตายดีกว่านะผมว่าถ้ามันปวดทรมานอยู่ตลอดทุกวินาทีนี่ไม่ไหวอะไรเงี้ยผมว่าปวด
ค่ะ โอ้
มันทรมานมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าถึงรุนแรงขนาดนั้นจะต้องทุพพลภาพมันไม่ได้หมายถึงเราคนเดียวด้วย
อืม ค่ะค่ะ
มันหมายถึงญาติพี่น้องต่างๆที่มาดูแล
ครอบครัวอ่าอืม
ครับก็จะลำบาก
ค่ะ
ครับ
อันนี้ถือเป็นอาการที่เกิดขึ้นในลักษณะของกรรมพันธุ์ไหมคะคุณหมอ
เบื้องต้นแล้วนี่มันไม่ได้เกี่ยวโดยตรงนะแต่มีโรคอยู่บางอย่างเหมือนกันที่เป็นโรคกรรมพันธุ์ที่ทำให้หลอดเลือดตันได้ง่ายเหมือนกันนะครับหรือว่าหลอดเลือดไม่ค่อยดีมีเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมักจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่อย่างที่เรียนคุณ
ไม่เกี่ยวโดยตรง ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อาจารย์แล้วก็ ท่านผู้ฟังได้ฟังไปนะครับเบาหวานสูบบุหรี่ความดันไขมันโลหิตสูงแล้วก็
อ่า นะคะ
อายุเยอะแต่อายุเยอะไม่ได้ครับ
ค่ะ อืมนะคะซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าในส่วนของคนในครอบครัวดิฉันว่าถ้าเผื่อมีผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะก็อาจจะต้องคอยดูแลท่านเหมือนกันเพราะว่าอาจจะเป็นอาการบางทีท่านก็คือผู้ใหญ่บางทีเราก็จะได้เห็นบ่อยๆนะคะคุณหมออันนี้ต้องเรียนบอกว่า เป็นเรื่องจริงก็คือว่าเดินเดินนิดเดินหน่อยอะไรคือก็ตามวัยท่านโอ้เมื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็ต้องสังเกตว่าความเมื่อยความปวดของท่านเนี่ยมันไม่ปกติอะไรอย่างนั้น
ครับ ครับเป็นภัยละซ่อนอยู่ครับ
นะคะ นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะที่สละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับเราที่จสร้อยในเรื่องนี้นะคะจะได้ระวังด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอธเนศสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ๋อ ยินดีมากเลยครับครับ ขอบคุณมาก ครับ สวัสดีครับ
นายแพทย์ธเนศ ดุสิตสุนทรกุลนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์แพทย์โรงพยาบาลพิจิตรนะคะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหลอดเลือดนะคะก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันนะคะจะได้มีชีวิตอย่างมีความสุขนะคะคือต้องบอกว่า อยากจะมีอายุยืนนานนะคะแต่ว่าก็คงจะต้องอยากจะได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะเราก็จะได้มีความสุขกับการเห็นโลกสดใสหรือว่าความเปลี่ยนแปลงของลูกหลานนะคะในครอบครัวของเราต่อไปเรื่อยๆนะคะนี่คือ1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิกในวันนี้ค่ะ1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก